สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับผมแซมวิ่งครับเพื่อนๆนี่ฮะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้องน้ำเขียว เรียบร้อยแล้ว
មានណត់ទេនេះមានណត់ដាក់ទេកោកោមានដាក់ចាំផ្លូវឡាបងអើយ ក៏រត់ណត់ផ្សេងរយទៅសិនមក ระบบវិទ្យាទៅណា
นี่ฮะ
ยังមានណែ ราคา
โอ้ดูการเดิน
จะรถยางกี่บาทนี่
ระยะไม่ ระยะไม่
เอ๊ะแต่ให้ได้พายมู เทเลอร์ล่างนะ
อ๋อ แต่กี่กู้กาเฮ้ย
ตะตุงไปแล้วขับเทรลเลอร์ โอ้เดินได้นิ่มมากเลยครับทุกคน เนี่ยฮะ มาดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับว่าจะสบายแค่ไหน ให้ตาตุงเอารถออกก่อน
คิดเลยราคา
แตกหมดเลย
น่ะเตี้ยจะได้หรอ ฮะ ไปเข้ามาอย่างนั้นน่ะ แย่มาโผล่ไหมมาดูมั้ย
โซ่ไหม มาเอาโซ่ครับทุกคน ไม่รู้เขาจะเอาไปทำอะไร โซ่ใหม่ซื้อมาใหม่เลยครับเนี่ย อู้ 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 มาทั้งกระดาษล่างเลยเอาเป็นงี้เลย ไม่เกะกะ อู้ หนักมากครับทุกคน นู่ <laughs> ฟรีไปไม่ได้ โอ้ เราเอา
เอามาทำไม
แกให้เอามาดึงเทรลเลอร์มั้ง
เป็นยังไงมันได้หรอ
เอาโซ่มาเห็นยังไง หนักเลยครับ เก็บไว้ทึ่งนี่ละแมคโครเดี๋ยวเอาเก็บไว้ทึ่งแมคโคร
ไปน้ำโก้ไปน้ำทะเล
ไปจะไปขึ้นตรงนู้นครับนะฮะ ให้แกเดินก่อน โอ้เดินได้นิ่มมากเลย นี่ฮะ ยังนะ
เราต้องมาคืนลำยายเขา
นั่นแหละ มันแตกเนาะ เนี่ยต้องมาขึ้นทาง นี่แหละครับทุกคน ทางหินคลุก กลับไล่กันหมด มาดูว่าจะขึ้นได้ สบายหรือเปล่านะ นี่ครับเอาไฟออกก่อนครับ เดี๋ยวไฟแตก ย้ายไปทำงานต่อเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฮะต้องตั้งลำใหม่โอ้ยดับแล้ว <laughs> เกียร์ต้องสาวอย่างนี้เลยนะครับทุกคนสาวสุดแขนครับเกียร์นี่ ตรงตรงตรง อ่ะ นี่ก็ย้ายออกจากร้านช่างกล้องครับวันนี้ โอ้มาดูการเดินขึ้นครับเดินสบายเลยครับงานนี้ สบายเลย เปลี่ยนโซ่เสร็จแล้ว เนี่ยแต่ผมไม่ได้มาถ่ายตอนเขาใส่โซ่นะครับทุกคนวันนั้นผมไปไถครับไปส่งไปเฮิบไปไถนา เชื่ออะไรมั้ย ใจหมดเลย นี่ฮะไม่ต้องกลัวแล้วครับเสียมิม เดินขึ้นสบายสบาย อ้าว ทำไมอ่ะ ผ่อนเครื่องทำไมครับ คุยโทรศัพท์บอกเป็นไร ฮะ เอ้า อย่าว่าน้ำมันหมด น้ำมันหมดดิ น้ำมันหมดครับ น้ำมันเมิดบ่ แก้ว พี่ก็
น้ำมันหมดนะครับขณะกำลังขึ้นเทรลเลอร์ อยากอยู่นะครับ ติดแล้ว น้องเซมนะฮะกำลังเติมน้ำมันอยู่ เมื่อยปะ เมื่อยปะ
ผมไงดัก โอ้น้ำมันหมดครับ <laughs> ตุ้งบอกว่ามัวแต่เจียวครับ
ในช่องไหนครับเนี่ย
อ๋อแซมวิ่งครับแซมวิ่งครับขอฝากติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับ
อ๋อแซมวิ่ง
แซมวิ่ง
แซมวิ่งนะพี่น้องนะ
<laughs>
วิ่งนะครับวิ่งเอาน้ำมันรีบเติม
นี่ฮะ <laughs>
รถไหล
ต้องไปอยู่บนรถด้วยครับ คนหนึ่ง ให้ตาตุงไปอยู่บนรถ นู่นจะขึ้นยังไง เอา หาที่ขึ้นกันครับ อู้ ขึ้นได้บ่ อืบ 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 โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ นี่ฮะ ไปแล้วครับ น้ำมันหมดกลางคันครับ คิดจะหมดก็หมดเลย ไม่ได้ดูน้ำมันครับ อู้ เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ เลย ยางแบน ยางแบน โอ้ มันอันนั้นหรือเปล่า ลงหลุมครับ ลงหลุม
ตกหลุมข้างหนึ่ง ตกหลุมข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งมันก็เบรกน้ำหนัก
อ่ะ นี่ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ